ตอนที่ 9 เอากันไหม ในฐานะเพื่อนก็ได้ ไม่เอาค่ะคุณพรีม อยากแกล้งสิคะ น้อยหน่ารีบสะบัดหน้าหนี มือพลางดึงชุดนอนว่าปิ๋วที่พรีมรตาพยายามทาบวัดตัวเธอทิ้งไป ส่วนพรีมรตานั้นก็คิดในใจว่าถ้าน้อยหน่าใส่ จะจัดให้ยันเช้าเลย โคตรเอกอะ คนหวังเล่นเพื่อนคิดในใจอยากพูดออกไปแต่กลัวลูกแกะน้อยจะตื่นตกใจจนหนีออกจากห้องนอนไปเสียก่อน เพราะราตรีนี้ยังอีกยาวไกล ไปอาบน้ำเถอะจ้ะ นอนห้องพรีมนี่แหละ เสื้อผ้าไม่มีก็ใส่ของพรีมไปก่อนนะ ไม่ได้ค่ะ น่าจะไปนอนกับที่รัก เดี๋ยวมันก็มารับแล้วตอน4 ทุ่ม คนตัวเล็กปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย คนตัวสูงกว่าก็ได้แต่ก้ม เก็บอารมณ์ หื่นไว้ในใจ แค่เพื่อน ท่องไว้ แค่เพื่อน เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ซอยล่ะ สมองของพรีมรตาเริ่มต่อสู้กันเองอยู่ภายใน พรีมไม่ได้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะกับคนอื่นมาตั้งแต่ร้านอาหารวันนั้นแล้ว งั้น น่าโทรบอกให้ที่รักมารับสัก6 ทุ่มได้ไหมจ๊ะ หรือเดี๋ยวพรีมไปส่งเอง ไม่ต้องไปส่งก็ได้ค่ะ อยู่คอนโดนี้นี่เอง คุณพรีมจะให้หน่าทำอะไรให้หรอคะ น้อยหน่าถาม โดยที่ไม่รู้เลยว่าคำตอบกลับมาจะทำให้เธอช็อกได้ คำว่า เอากันไหมจ๊ะ ในฐานะเพื่อนก็ได้ เพื่อนหมาดๆพูดอย่างไม่อายฟ้าอายดิน น้อยหน่าอยากจะระเบิดตัวเองตาย พรีมรตาไม่พูดเปล่า ยังโน้มหน้าลงมา เป้าหมายคือริมฝีปากเล็กที่หน้าบทขยี้นั่น น้อยหน่าจ๊ะ เสียงพราวระวีเรียกทำเอาคนกำลังจะโดนขย้ำรีบเด้งตัวขึ้นจากเตียงไปเปิดประตู ใจเต้นระส่ำ น้อยหน่าเกือบสังเวยปากตัวเองให้พรีมรตาไปแล้ว ส่วนคนที่เกือบได้หลวงเพื่อนก็หงุดหงิดใจจะขาดตะโกนโวยวายว่า อีพี่พาวทำไมต้องมาตอนนี้ เกือบแล้วเชียว เกือบได้ซอยแล้วเชียว เซ็งชิบหาย อีพี่พราว คอยดูนะ อย่าให้มีบ้าง ทีใครทีมัน พราวระวีปลายตามองน้องสาวนางนางอเป็นจวักตักแกงด้วยท่าทีเมินเฉย อารมณ์พราวในอกยังคุกรุ่นอยู่ นี่พี่เพิ่งจะช่วยหนูขับไล่มารหัวใจไปแท้ๆ น้องเนรคุณ ชิชะยังไม่สำนึก มีคนมาหาหน่าเขาบอกให้หน่านอนค้างที่นี่เลยนะคะเขาจะมาหาอีกทีตอนเช้า เจ้านายคนพี่ปดคำโต เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องนอนนะคะตามมาทางนี้ได้เลย พราวระวีว่าต่อพลางพาแม่ครัวสาวเดินไปห้องนอนเล็กที่อยู่ในสุดของบ้านโดยไม่สนใจน้องสาวคนเล็กที่หน้ายังคงง้ำงอเดินตามคนตัวเล็กมาติดๆห้องนอนเล็กเป็นห้องที่ถูกแบ่งจากห้องแต่งตัวของเจ้าของบ้านทั้งสองมีขนาดประมาณ 2 คูณ 2 เมตรสีขาวสะอาดตาซ้ายมือมีฟูกนอน5 ฟุตวางบนพื้นหน้าต่างบานใหญ่กินพื้นที่เต็มผนังหัวนอนมีผ้าม่านสีเทาตัดสีขาวเพื่อความเป็นส่วนตัว ฝั่งขวามือมีตู้เสื้อผ้าสีเทาและเครื่องทำความเย็นตัวเล็กอยู่บนนั้น เป็นห้องที่ขนาดไม่ต่างจากห้องพักของน้อยหนานักแต่เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดกลับดูใหม่และมีคุณภาพมากกว่า ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวหน่าใช้ห้องน้ำแขกด้านนอกได้พวกเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวเนี่ยชุดใหม่อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วส่วนตัวเก่าใช้เครื่องซักอบผ้าในห้องน้ำได้เลยนะคะ พราวระวีผู้มีแผนสำรองเสมอบอกเสื้อผ้าเหล่านี้ก็เตรียมไว้ให้สำหรับแม่ครัวและเพื่อนๆเผื่อมาค้างแบบฉุกเฉินแล้วต้องการเสื้อผ้าชุดใหม่ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบตามฉบับพราวระวี ตามสบายนะจ๊ะพรุ่งนี้เริ่มมื้อเช้าสายหน่อยก็ได้พี่ไม่ได้ไปทำงานแต่มะรืนจะไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะ พูดจบพี่สาวตัวสูงก็หิ้วคอเสื้อน้องสาวออกจากห้องไปเพราะมีเรื่องต้องคุยกับคนตัวแสบยาวทั้งเรื่องอาลีน่าที่แกล้งน้อยหน่ารวมถึงเรื่องราวระหว่างพรีมรตากับแม่ครัวตัวอวบด้วย ไม่นะน้อยหน่าช่วยพรีมด้วย พรีมรตาผู้ถูกลากคอเสื้อไปพูดทิ้งท้ายก่อนจะหายลับไปจากสายตาของน้อยหน่า หลังจากได้อยู่คนเดียวน้อยหน่ารีบไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวในตู้นอกจากเสื้อผ้าแล้วยังมีโฟมล้างหน้าโลชั่นและชุดชั้นในแบบสปอร์ตบาร์ไว้ให้อีกด้วยน้อยหน่าทึ่งในความรอบคอบของพราวระวีเป็นอย่างมาก อาบน้ำเสร็จน้อยหน่าเกือบลืมกระเป๋าสะพายที่ทิ้งไว้ในครัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดหน้าจอดับสนิทไปเสียแล้วเมื่อไม่ได้เอาสายชาร์จมาน้อยหน่าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเพราะคนที่จะติดต่อด้วยวันนี้มีเพียงสุดที่รักคนเดียวคาดว่าที่รักน่าจะติดต่อน้อยหน่าไม่ได้เลยลงมาแจ้งกับพราวระวีแทน ดวงตาสีดำสุกสกาวมองผ่านหน้าต่างด้านนอกแม้ฝนจะรินวิวเมืองหลวงก็ยังคงสวยงาม คีร่า น่ากำลังจะเริ่มต้นความสุข ตามที่ได้สัญญาไว้แล้วนะ ดวงตาสีนิลฉายแสงหมองเศร้า น้อยหน่าหลับตาลง ถอนหายใจยาว สักครู่จึงเปิดแอร์ ซุกตัวไว้ในผ้าห่มนวม และที่นอนนุ่ม แล้วหลับไหลไปในเวลาไม่นาน วันนี้ทั้งวันต้องทำอาหารหลากหลายเมนู โชคดีหลายเรื่องที่คิดไม่ตกมาหลายคืน คลี่คลายลงได้ในวันนี้ ชั่วโมงเศษๆคนตัวเล็กในห้องนอนเล็กหลับลึก จนไม่รู้ว่าประตูห้องนอนที่ลงกลอนไว้ ถูกผู้บุกรุกยามวิกาลค่อยๆไขเข้ามา พรีมรตาวางกล่องในมือลงด้วยเสียงที่เบาที่สุดในโลก แล้วถอดชุดคลุมผ้าเนื้อบางทิ้งที่ปลายเท้าของคนหลับ จนถึงชุดชั้นในตัวบางที่ปกป้องจุดลับ พรีมรตาก็ยังถอดมันทิ้งอย่างไม่ใยดี อดีตคาสโนวีค่อยๆมุดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มด้วยความระมัดระวัง กลัวว่าเหยื่อจะรู้สึกตัวซะก่อน เป็นเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไร เพื่อนกันได้กัน มันจะตายไป พรีมรตาคิด น้อยหน่านอนหงาย สวมกางเกงนอนขายาวลายสก๊อต และเสื้อยืดสีขาวตัวใหญ่ ด้านในจึงเปลือยเปล่าอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะอกใหญ่ชูชันทะลุออกมา จนเพื่อนสนิทคิดซอยอย่างพรีมรตาเจ้าเก่า อดใจไม่ไหว คนดี นี่พรีมเอง คุณพรีม คุณพรีมจะทำอะไรคะ เพื่อนกัน เขาไม่ทำกันแบบนี้ คนตัวเล็กพูดเสียงเบา ห้องนอนเล็กนี้อยู่ติดกับห้องแต่งตัว ซึ่งเป็นอาณาเขตห้องนอนของพราวรวี กระนั้นเจ้านายคนน้องก็หาได้กังวลไม่ ปากซอกซอน ดอมดมลำคอหอมยังปลุกเร้า คนดี ให้พรีมเถอะนะ เพื่อนกันได้กันไม่แปลกหรอกจ้ะ เพื่อนรักกันไง ค่ำคืนฝนพรำยังอบอวลไปด้วยกลิ่นรักของคนทั้งคู่ กว่าพรีมรตาจะปล่อยคนอวบหน้าฟัดเป็นอิสระ ก็เกือบจะ 4:30 ผ้าห่มนวมที่เคยปกคลุมเพียงแค่ร่างอวบ กลับมีร่างระหงของหญิงสาวอีกคนรับความอบอุ่นไปด้วย ทั้งคู่กกกอดกัน หลับสนิท ท่ามกลางอากาศดีๆ ในเกือบเช้าตรู่ของวันใหม่ คิ้วสวยของคนเซ็กจัดขมวดเป็นปมหนา เมื่อได้ยินเสียงรบกวนการนอน น้อยหน่ารู้สึกตัวอยู่ก่อนแล้ว รีบคำหามือถือเครื่องบางยี่ห้อผลไม้ในกระเป๋าบนหัวนอน โทรศัพท์ที่ไม่ใช่เครื่องที่เจ้านายทั้งสองเคยเห็นกำลังแผดเสียงลั่น น้อยหน่าเพิ่งรู้ว่าหยิบเอามือถือเครื่องนี้มาด้วย ฮัลโหลมาม่าสวัสดีค่ะ คนตัวเล็กรับสายเสียงเบาโดยภาษาต่างประเทศ สำเนียงไม่ต่างจากเจ้าของภาษา น้อยหนารีบเดินออกไปคุยด้านนอก กลัวคนที่นอนอยู่จะตื่นซะก่อน ฮันน่า อยู่ไหนลูก เสียงปลายทางตอบกลับมาด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงลอนดอนเช่นเดียวกัน อยู่บ้านเจ้านายค่ะมาม่ากำลังจะเตรียมอาหารเช้า มาม่ากลับจากมาดริดแล้วเหรอคะ น้อยหน่าเสียงสดใสเมื่อเปิดประตูมานอกระเบียงแล้ว ยังจ้ะ มาม่าน่ะยังอยู่สเปนกับคิริน แม่ฝันถึงคิร่าเมื่อคืนก็เลยโทรมาหาหนู หญิงวัยกลางคนหยุดหายใจไปครู่ก่อนจะตัดสินใจบอกเล่าความฝันให้กับลูกสาวอีกคนได้ฟัง ด้านนอกระเบียงน้อยนากำลังสนทนากับปลายสายจากต่างประเทศ ส่วนในบ้านพี่สาวคนโตกำลังเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เมื่อเห็นว่าแม่ครัวคนใหม่กำลังคุยธุระเสร็จแล้วพราวระวีรีบหลบเข้ามาในห้องนอนส่วนตัว สวัสดีค่ะคุณประทีป พราวจะรบกวนให้สืบประวัติคนให้หน่อยค่ะ ขอด่วนนะคะ เอาแบบละเอียดเลย จริงๆแล้วมันไม่สำคัญเลยว่าคนรักของพราวระวีหรือพรีมรตาจะเป็นใคร ฐานะหรือครอบครัวเป็นแบบไหน เพราะทั้งสองต่างสามารถดูแลคนรักให้อยู่อย่างสบายไปตลอดชีวิต โดยไม่ต้องทำงานซะด้วยซ้ำ ทว่าจากการสังเกตลูกจ้างคนใหม่ซึ่งดูแล้วไม่ธรรมดาเหมือนประวัติที่ส่งมาให้แต่แรกซะแล้ว จิตใจของพราวระวีกลัวไปหมด กลัวการผิดหวังจากคนที่รู้สึกดีด้วย พราวไม่ปฏิเสธหากมีคนมาถามว่ามีใจให้น้อยหนาหรือเปล่า เพราะมันใช่ พราวรู้สึกพิเศษ แต่เมื่อแม่ครัวคนใหม่และน้องสาวต่างมีใจให้กัน พราวก็พร้อมที่จะดูแลทั้งสองคนอยู่ห่างๆ กลัวเหลือเกินว่าอดีตของน้อยนาจะมีสิ่งที่ทำให้น้องสาวของตัวเองเสียใจ เพราะรู้ว่าพรีมรตานั้นเป็นคนแบบไหน รักมาก หวงมาก เกลียดมาก พรีมรตาได้นิสัยนี้มาจากพราวระวีเต็มๆ